บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสโภคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสัพเพเชชนา พหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนานังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังทักขิเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเตหนึ่ง บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพพสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาลิลาหูปัสสามนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังทัคคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเตสอง บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารติสาสาเตวมนุสสานังพุทโธภควาติบทสวดที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตภูวินยูหิติบทสวดที่แปดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทสวดที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปาริลาหูปัสสะมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต สาม บทสวดที่สิบสอง พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโลหัทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจทากิเน โกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนวะจะวามะเก ทักขิเน สวเน ไมหัง อาสุง อนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิตภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิงปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณณิปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะ เสสาเสติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาเสติมเหมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชคังปัชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกัง คันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากาเฉสัชชทนังอาสีเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการกาลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปทวา อเสสาวินยังยันตุอนันชิต อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชลมัชชิมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปเรนตุมังสัพเพเตมหามุนิสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตอุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตาตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเลติ